เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอ gameplay ของ Persona ครับ จากตอนที่แล้วเราเลิกเรียนวันแรกแล้วก็ ตาหัวทองมันนัดเราขึ้นไปด่านฟ้านะ ขึ้นไปเรื่อยๆ Head to the rooftop. This is off limit sign post, but it look like the door is unlocked. ก็ดูเหมือนป้ายจะห้ามเข้าแต่ว่าประตูมันไม่ได้ล็อก สิ่งที่เราพบก็คือ นี่ นั่งเท่เชียวริวจินะฮะ
There you are.
มาแล้วเหรอ
Sorry for calling you up here like this.
ขอโทษนะที่ต้องเรียกมาที่แบบเนี้ย
I bet Kawakami already told you stuff like, don't get involved with him, huh?
แต่คาวาคามิบอกเรื่อง อย่ามายุ่งกับฉันแล้วใช่ไหม รู้ได้ยังไง เขาบอกว่านายเป็นตัวปัญหา นี่กูใส่ไฟเลย
We're pretty much in the same boat.
เฮ้ย เราก็เหมือนกับลงเรือลำเดียวกัน pretty much the same boat แต่คือเราก็น่าจะเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าพระเอกก็ มีประวัติไอ้นี่ก็
I heard you got a criminal record.
เป็นตัวปัญหานะ
Everyone's talking about it.
ได้ยินมาว่านายมีประวัติอาชญากรรมเหรอ มีแต่คนเขาพูดถึง นะ
No wonder you were so gutsy.
มิน่าล่ะทำไมถึงใจกล้าจัง
What was all that that happened? You know, how we almost got killed at a castle.
ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นมันอะไรอ่ะ เราเกือบจะตายอยู่ที่ปราสาทนั่นแล้วนะ
It wasn't a dream, right? You remember it too, yeah?
มันเป็นความฝันหรือไง แต่นายก็จำได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
Well, just because we both remember it doesn't mean much, though.
เราจำได้ทั้งสองคนเนี่ย มันก็ไม่มีความหมายหรอก
<laughs> I mean, even if it was a dream, you saved me from Kamoshida.
ถึงจะเป็นแค่ความฝัน แต่นายก็ช่วยฉันจากคาโมชิดะ
So yeah, thanks.
ขอบใจนะ เห็นชื่อตัวเองในเกมแล้วรู้สึกแบบแปลกๆว่ะ เห็นชื่อกุมพลิตในเกมแล้วมันตลกว่ะ ไม่เป็นไร
But man, that Kamoshida we saw there.
แต่ว่าไอ้คาโมชิดะที่เราเจอเนี่ย
Probably don't know about it, but there are some rumors about him.
นายอาจจะไม่รู้นะ แต่หมอนั่นนะมันมีข่าวลืออะไรบางอย่าง คาโมชิดะนะเหรอ
You know, the guy you met at the school gates, the ripped one.
ไอ้คนล่ำๆอ่ะ ไอ้อาจารย์คนล่ำๆที่นายเจอหน้า โรงเรียนน่ะ
That asshole who was all full of himself at the castle.
ไอ้คนที่หลงตัวเองที่อยู่ในปราสาทเนี่ย
No one says anything against him because he's some medalist who took the volleyball team to nationals.
ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเพราะว่ามันน่ะได้เหรียญทองโอลิมปิกมา
The way Kamoshida was king of that castle felt crazy real because of that.
ก็เลยยิ่งทำให้เรื่องที่เจอที่ปราสาทว่ามันเป็นพระราชาเนี่ยยิ่งสมจริงขึ้นมาอีก
I wonder if we can go back to that castle again.
เราจะกลับไปที่ปราสาทนั้นได้ไหมเนี่ย จะไปทำไมวะ
Oh, forget it. It must have all been a dream.
ช่างมันเถอะ
It has to be.
มันก็คงเป็นแค่ความฝัน
Sorry to drag you out here like this.
โทษทีนะที่ลากมาบนเนี้ย
That's all I have to say.
จะบอกแค่นี้แหละ
You know, we might be pretty similar.
เราอาจจะคล้ายกัน ก็ได้ นะ
Feel like we're gonna get along just fine as troublemakers.
<laughs> ได้คบกับพวกตัวป่วนเหมือนกันเนี่ย Trouble Maker นะฮะ
I'm Ryuji Sakamoto.
ฉันชื่อเรียวจิ ซาคาโมโตะ
I'll come talk if I see you around. Don't ignore me, all right?
ถ้าเจอก็จะแวะคุยด้วยนะ อย่าทำเป็นไม่รู้จักกันล่ะ
See ya.
ไปละ ได้เพื่อนนะฮะ เป็นคนที่ เป็นตัวปัญหาเหมือนกับเรา Obediently return home กลับบ้านอย่างเชื่อฟัง สงสัยก็คงจะต้องกลับบ้านเลยละมั้งวันนี้ กลับไปโดนด่าอีกนะครับ ช่วงเวลากลางคืน
Hey.
เฮ้ย วันนี้โรงเรียนเขาโทรมา วันแรกก็ไปสายแล้วเหรอ มันเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ใช่อะก็ทุกคนก็ว่าอย่างนั้นน่ะ ทำตัวดีๆแล้วกัน ชีวิตนายนะจบแน่ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา ยังจำเรื่องคันบนได้ใช่ไหม
<sighs>
เออ มันก็ดีโทรศัพท์เข้ามา ว่าไง เนี่ยกำลังจะปิดร้านในครึ่งชั่วโมงแล้ว
What is it?
จะมัวยืนทำอะไรอยู่เราขึ้นไปนอนสิเนี่ยไล่ไม่ให้เราฟังโทรศัพท์นะครับ เปล่าเปล่าจ้างเด็กพาร์ทไทม์เนี่ย
Yo.
อย่าลืมปิดบ้านแล้วก็ปิดไฟด้วย กำลังจะออกไปแล้วจ้า บอกแล้วไงว่าเป็นเด็กพาร์ทไทม์ไงหานี่แม่งหลีสาวแน่เลย Live an honest student life ใช้ชีวิตแบบ ซื่อตรงนักเรียนที่แบบซื่อสัตย์สุจริต My body feel heavy should probably go to sleep เหนื่อยเหลือเกินวันนี้ไปนอนดีกว่า เหนื่อยมากเลยสงสัยเพราะไอ้เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น หลับแล้ว จะเจออะไรคืนนี้ตั้งแต่มานี่เจอเรื่องประหลาดทุกคืนนะฮะ คืนนี้ก็ไม่วายฮะ ในฝันก็เล่นกูอีกแล้ว ตื่นมาในห้องขังอีกแล้ว
About time you've come to!
มาสักทีนะ
On your feet, inmate!
ลุกขึ้นนักโทษ
Our master wishes to speak with you.
เจ้านายของ เราอยากจะคุยกับนาย
It's for your own sake that you take his words to heart.
เพื่อตัวของนายเองก็จำคำพวกนั้นให้ขึ้นใจนะ
First off, let us celebrate our reunion.
ฉลองการกลับมาพบกันหน่อย
Oh, you've awakened to your powers and special ones.
พลังของนายตื่นขึ้นแล้ว
Your rehabilitation can finally begin.
Your rehabilitation วันก่อนผมเปิดดิกไอ้คำนี้มันแปลว่าอะไรวะ Rehabit นี่มีพอดีเลยชึบ ก็การฟื้น การทำให้ฟื้นสุขภาพหรือว่าชีวิตปกตินะ อันนี้มันแปลอังกฤษ ถ้าแปลไทยแล้วว่าปานพักฟื้นเหรอ การฟื้นคืนของนายจะได้เริ่มต้นขึ้นสักที พลังของฉัน ไอ้ rehabilitation คืออะไรเหรอ
There is no need to understand
ไม่ต้องเข้าใจหรอก
the time being, you will be training the power of Persona, which you have awakened to.
สำหรับตอนนี้เนี่ย นายจะต้องฝึก พลัง persona ที่เพิ่งตื่นขึ้น
Personas are, in other words,
persona ก็คือ
an armor of the heart when confronting worldly matters.
หน้ากาก คือ Armor of Heart ที่จะเป็นเกราะป้องกัน จิตใจเมื่อเจอกับเรื่องประหลาด
I have high expectations for you.
ฉันคาดหวังในตัวนายไว้สูงมาก หมายความว่ายังไงเนี่ย
There is no need to worry.
ไม่ต้องกังวล
You will learn when the time
ถึงเวลาก็จะรู้เอง
By the by, have you come to appreciate the Metaverse Navigator?
ว่าแต่ นายชอบ Metaverse Navigator คืออะไรวะ Metaverse Navigator
Using it will allow you to come and go between
Use it will allow you to come and go between reality and palaces. การใช้มันเนี่ยจะทำให้นาย โดดไปโดดมาระหว่างเรื่องจริงกับปราสาทได้โลกแห่งความเป็นจริงกับปราสาทได้ ปราสาทนี่สงสัยนี่มากกว่า Metaverse Navigator คืออะไร
I bestowed it to you as a means to train you as a thief.
ฉันมอบให้นาย เพื่อที่จะฝึกให้นายเป็นจอมโจร
The Metaverse Navigator is a gift from our master. You better take care in using it, inmate.
Metaverse Navigator เนี่ยเป็นของขวัญจากเจ้านาย ดูแลมันให้ดีๆนะ นักโทษ
Devote yourself to your training so that you may become a fine thief.
ทุ่มเทกับการฝึกฝนจะได้กลายเป็นโจรชั้นยอด
It must be disheartening to make use of the Metaverse Navigator alone.
คืออะไรวะ จะให้ใช้ Metaverse Navigator อย่างเดียวก็คงจะ ยาก
Should there be others who would prove beneficial to you,
คน เดียวนะหมายถึงใช้คน
I will grant it to them as well.
เดียว ถ้าเกิดว่าเจอใครที่เป็นประโยชน์กับนาย แล้วก็มอบให้เขาใช้ด้วยก็ได้ ก็คือให้หาปาร์ตี้นั่นเอง
This is all for you to grow as a most excellent thief.
เท่านี้นายก็จะเป็นสุดยอดจอมโจรได้แล้ว
It's time. Go back and enjoy whatever rest you might have.
กลับไปพักผ่อนได้แล้ว วันที่12ฝันแปลกๆอีกแล้ว โชคชะตาการตื่น รีบไปโรงเรียนดีกว่า <laughs> ต้องนั่งรถไฟอีกหรือเปล่าเนี่ย เปิดร้าน นี่ทำเป็นประจำทุกวัน เอาฝนตกวันนี้
Seriously?
What the conductor คิดยังไงเนี่ย conductor ถึงได้พุ่งใส่ร้านแบบนั้นด้วยความเร็วสูงแบบนั้นน่ะ ไอหาหมอนี่ก็เล่น PS Vita ทุกวันเลยเว้ยได้ยินไหมว่าไอหมอนั่นมันบ้าไปแล้ว พักนี้เกิดเรื่องแบบนี้บ่อย ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆก็เพราะคนน่ะบ้ากันไปหมดใช่ไหม
What's going on?
ก็เพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่แล้วก็ข่าวที่น่าหดหู่เนี่ย ก็มีแต่ข่าวแบบนี้อ่ะมันก็ไม่น่าแปลกใจหรอกคนก็บ้ากันไปหมดนะเหมือนคล้ายๆบ้านเรา เหมือนกัน ลงแล้ว
Train doors are now closing. Please stand back.
ไปโรงเรียนชูจิน เฮ้ยวันนี้ทำไมมันให้เราเดินเองวะ แอบฟังสาวคุยกัน สงสัยวันนี้ได้เล่น วอลเลย์บอลในยิม ไม่อยากเล่นเลย ต้องอยู่ทีมเดียวกับทากามากิด้วย
Tired of this.
So yesterday?
ยายคนนั้นน่ะเป็นนางแบบนิตยสารโม่หุ่นดี ก็แค่หุ่นดีอ่ะอยู่ใกล้แล้วน่ารังเกียจอยากจะอ้วก แต่จะไม่สนใจก็ไม่ได้ เพราะว่าสิ่งเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณคาโมชิดะ จะอยู่ด้วยรู้ยากจังเลย ไม่อยากให้ยายนั่นเรียนอยู่โรงเรียนนี้เลยไม่หมายถึงไม่อยากให้มาโรงเรียนเลยอะไรประมาณนี้ ก็คือจากความเดิมตอนที่แล้วนะฮะรู้สึกครูพละจะฟาดนักเรียนไปนะ ซึ่งนักเรียนคนนั้นก็รู้สึกจะเป็นซูเปอร์โมเดลด้วยนะฮะ แหม ดีซะเหลือเกิน อ้าวมาถึงโรงเรียนแล้วนี่ไม่เห็นมีปราสาทเลย
Class is starting.
เดี๋ยวนี้อาจารย์ชื่อ ยูชิมารุ ฉันเป็นอาจารย์สังคม ศึกษา ชื่อยูชิมารุ จะสอน พวกเธอเรื่องเกี่ยวกับสังคมนะปีนี้ พวกเธอทุกคนเนี่ยดูเหมือนจะ ถูกตามใจนะถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจ ก่อนที่จะรู้ กฎของสังคมเนี่ย ต้องไปเรียนรู้วิกฎของการเป็นมนุษย์ที่ดีซะก่อน เฮ้ยไอเด็กใหม่ นักปรัชญากรีกเนี่ยที่ชื่อว่าเพลโตเนี่ย เขาแบ่งวิญญาณของมนุษย์ออกเป็น3 ส่วน Appetite Spirit แล้วก็อะไร Appetite นี่คือความอยากมั้ง Spirit คือ อะไรก็ไม่รู้จิตใจเหรอแล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่ง Gut Logic Love ชิมหายแล้วผมไม่ได้เรียนเพลโตคือเคยเรียนแหละตอน สมัยเรียนปีหนึ่งแต่จำไม่ได้แล้วว่ะ ถ้าถามก็คงเป็น logic มั้งเพราะ gut กับ love มันดูไม่ make sense อะ logic ครับ ถูกต้องโอ้เย็ดเคกูยังจำได้เว้ย Do you know that สมัยผมเรียนปรัชญาตอนอยู่มหาลัยไปนั่งเถียงอาจารย์คอเป็นเอ็นเลยบ้าหรือวะ ถ้าอย่างนั้นก็รู้สินะ อาจารย์ของเพลโตคือโซเครติสเนี่ยบอกว่า ความชั่วร้ายเนี่ยเกิดจาก ความ เพิกเฉยนะครับ คำพูดนี้คำสอนนี้ 2,000 กว่าปีก็เหมือนจะจริงนะ พอคนเราเพิกเฉยนิ่งดูดายแล้วเรื่องร้ายๆก็มักจะเกิดขึ้นมานะนี่คือเรื่องจริงในสังคม People who have been baby taught evil People who have been baby คนที่ถูกเลี้ยงมาถูกสอนว่า ปีศาจร้าย อะไรเนี่ย Due to individuality can only become society scum ก็คือไอ้คนชั่วก็จะกลายเป็นปัญหาสังคมเหรอ
Real?
โอ้โห เขาตอบถูกด้วย Is he really delinquent คำนี้ผมไม่รู้ฮะ D L Q U E N T delinquent โอ้ เขารู้ด้วยนี่ทำผิดจริงเหรอเนี่ยคือ delinquent คือ ทำผิดนะครับ delinquent เขาดูเหมือนพวก กุ้ย แต่เขาอาจจะตั้งใจเรียนก็ได้ นะ <laughs> รู้สึกว่าตัวเองฉลาดขึ้นเยอะเลยหลังจากที่ตอบคำถามคุณครูได้นะ อ้าว นี่ระบบของเกมนะครับ มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย คือ stat มันจะมี knowledge คือความรู้ guts คือความกล้าหาญ proficiency ไม่รู้ proficient เหรอ แปลว่าความเป็นมืออาชีพเหรอ เอาเปิดดิกแล้วกันนะ ชัวร์ proficient C ความชำนาญนะครับ proficiency kindness ก็คือจิตใจดี inoffensive แล้วก็ charm ก็คือความมีเสน่ห์ ก็นี่คือค่า stat ของตัวเราในเกมนะ ก็จะมี 5 อย่าง อยากจะ max ทุก stat เลยได้ไหมเนี่ย
All right.
โอ้ ความรู้ของผมเพิ่มขึ้นแล้ว <laughs> พักนี้อุบัติเหตุแปลกๆเกิดขึ้นบ่อย มันก็น่าจะเกิดแล้วเพราะว่าไอ้พวกคนเลวพวกนั้นนั่นแหละ เราไม่ต้องการไอ้คนประเภทนี้อยู่ในโรงเรียนเข้าใจไหม ครัดเหรอ ครัดนี่เป็นสแลงน่าสนใจนะ C R U D E แปล ครัด แปลว่าหยาบ พวกหยาบช้า พวกเลว พวกแย่ พวกกักขละ เยอะไปละ
Hey!
เฮ้ย ทากามากิ